ครับทุกๆคนกลับมาเจอกันในเกม Roblox กับ Toilet Tower Defense เป็น Reward เป็นรางวัลแล้วนะครับผม ซึ่งเราไม่ได้ถ่ายคลิปมาหลายวันแล้ว ไม่ใช่หลายวันหลายอาทิตย์แล้ว เพราะว่าเราช่วงนี้ อาทิตย์หน้าในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ ติดสอบ ปลายภาคเทอมหนึ่งนั่นเองนะครับผม ก็เลยอาจจะ ไม่ได้มาลงคลิป ในช่วง แถวๆนั้น แต่ช่วงปิดเทอมน่าจะได้ลง และลงเยอะด้วยนะครับ ซึ่งนี่ไงครับ Daily Reward มันอยู่แบบนี้ ซึ่งตัวสุดท้ายคือ Day ที่ 30 นานมาก ใน Daily Reward นะครับ และนี่ก็คือ Gift ของขวัญจะรีเซ็ตอีก1ชั่วโมง ก็คือตอน ประมาณ 11 พอดี ซึ่ง มันไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้เราอยู่กับโหมด Pencil ตอนนี้ใกล้จะเลเวล 7แล้ว ในอีก3ขั้น เราก็จะเลเวล 7แล้ว แต่ตอนนี้เราต้องการน้ำยาบูทอีก3ขวด ซื้อมา1กล่อง เปิดเลย ได้เจ้านกมา ครอบครองครับ ส่วน mission ตอนนี้ก็คือ ทำยาอยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่น ซึ่งวันนี้น้ำยาเราจะหมดแล้ว ใกล้แล้วครับ เราจะไม่เล่นในโหมดโอไฮโอ เราจะลง Endless กันครับ ใช่แล้วครับ ลง Endless จะวางนาฬิกาตรงนี้ ทั้งหมด 11 ตัว วางมัน ต่ำที่สุดตอนนี้คือ 152 เวฟ เราต้องการแรง10จะลงเอเลสทำไม ทำไมเราไม่ลงแบบธรรมดา เข้าไป เราจะไม่ลงเอเลสขอโทษด้วย เพราะใช้เวลา นานแน่นอน ขออนุญาตนะครับผม ครับ LO ทับล็อบบี้ครับขออภัยด้วย เดี๋ยวจะมาเล่น กัน ในแมปดินสอกัน มี40เวฟ นะครับผม เราจะฟาร์ม XP ดินสอกัน ขาดอีก 3,000 เราจะขึ้นเลเวล 7 แล้ว แต่เดี๋ยวเราต้องมานั่งฟาร์ม XP กันก่อน เพื่อ 3,000 เราจะเล่นหมดดินสอนะ ร้ายแต่ไม่แรงหรอกเคลียร์กันได้ชัวร์ไม่ เพลงน่าจะมีลิขสิทธิ์ ปิดเพลงเลยเพราะเพลงมีลิขสิทธิ์แน่นอน นะครับผม เราจะมารีวิวเจ้าพวกนี้ด้วย และนี่ด้วย และเจ้านี่ด้วย ซึ่งสองตัวนี้ผมเคยเล่นไปละแต่ตัวเนี้ยผมเพิ่งซื้อมานะคะ 1,400 1,600 เจม ตัวนี้ Character Pencil Man ตอนนี้ออกอยู่ที่ 70,000 แล้วครับผมวางไปเลยครับ ตอนนี้ออกอยู่ที่ 71,000 ครับเป็นมิสติก ซัมมอนระดับมิสติกของเรา แป๊บหนึ่งขอขาย เพราะเรายังมี quest อีกอันหนึ่ง ที่ยังไม่เคยบอกก็คือ ทำยังไง ก็คือเลือดบ้านของเราจะต้องต่ำกว่า100แล้วชนะ ด้วยเลือดที่ต่ำกว่า100เดี๋ยวพอเลือด เหลือ90เมื่อไหร่ เราจะวาง creator pencil ทันที ชนไปครับ ส่วนตรงนี้น่าจะพอทำให้เลือดเรา ลดได้เราจะหยุด auto skip ก่อนเพื่อจะ ลดเลือด กันไปก่อน ขอลดเลือดฐานบ้านแป๊บนึง ขอลดเลือดฐานบ้านแป๊บหนึ่งนะครับ รอไปก่อนแป๊บหนึ่ง แอนิเมชันเริ่มมีความดีขึ้นเยอะ ใช่ไหมครับทุกๆคน ตอนนี้เรากำลังรออยู่ บอสเข้า250นี่อะไรมากันทอนเนี่ย เดี๋ยวเอานี้ออกก่อนเลย เอาตัวนี้มาก่อน เอามาแบบกวาดเล่นก่อน4ตัวแล้วก็ pencil creator pencil อีก4ตัว เป็น8ตัวแล้วก็ตัวนี้7ตัว พร้อมนะ เลือดบ้านเราต้องเหลือ1เหลือ90เท่านั้น เพเกนเอาใหม่คือไอตัวนั้นอ่ะมันลดเลือดทีละ100แต่ความเร็วอ่ะ มันลดเลือดทีละ100เพราะฉะนั้น เว็บแรก เพราะฉะนั้น wave แรกเดี๋ยว wave แรกๆอ่ะ เราจะให้มันชนบ้านไปก่อน เพราะ wave แรกอะ damage ยังน้อย มันเป็น quest คือต้องให้เลือดบ้านเรา น้อยกว่า100หรือต่ำกว่า100นั่นเอง และเราต้องชนะด้วย เพราะฉะนั้นพอต่ำกว่า100เสร็จเราห้ามให้มีใครมาชนบ้านอีกแล้ว เหลือ300นะครับ เราเข้ามาอีกชุดหนึ่ง เพราะว่าเราเตรียมตัวจะวางเจ้านี้ต่อ น่าจะได้นะ แถบนี้น่าจะแบบทำให้เหลือ ต่ำกว่า100ได้นะ คือวางปุ๊บมันเกิดปั๊บทันที เดี๋ยวดูเรื่องก่อน110ครับ ชนอีกตัวนึงคือเราวางเลยนะ ทอยเล็ตธรรมดาชนไม่เยอะ ได้แค่2ตัว ห้ามและห้ามและห้ามชนนะ เลือดบ้านเหลือ70ครับ โนใครชนแล้วนะ ห้ามมีใครมาชนละ ไป เริ่มเลยครับ challenge เลือดบ้านต่ำกว่า100ตอนนี้เริ่มแล้ว เพราะตอนนี้เลือดบ้านเราเหลือ70 วางเพิ่มไปเลย ออกมาเยอะๆครับ เดี๋ยวเราจะอัพตัวพวกนี้ไปเรื่อยๆ 500 ออกมาเยอะๆครับ นี่ออกมาอีกหนึ่งตัว เบ๊ะมา อีก500แล้วก็400 1,200แล้วนะ600 600โอเค เดี๋ยวเราเอานกอีก่อยมากวาดดีกว่า ไม่งั้นไม่ไหวละ ถ้าไม่เอานกอีก่อยมากวาด นกอีก่อยมา เนี่ยเราต้องอัพฟาร์มตังค์ให้ สุดๆ เอานกอีก่อยมากวาดก่อน กวาดเลือดฐานเนี่ย นกอีก่อยกวาดไป ดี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 ไหม ขอเปิดเสียงเอฟเฟกต์ ดุ้งเลยเปิดเสียงเอฟเฟกต์ โหนี่คือเสียงเอฟเฟกต์เนี่ย สุดยอดครับ เสียงเอฟเฟกต์เขาแบบ สุดมากครับ สวยมาก เดี๋ยว สายฟ้าผ่าพิฆาตนั่นแหละ หายทั้งแมป เนี่ยต้องมานั่งอัพตังค์ก่อน 1,200ไป 600 1,200 600 1,200 แล้วก็ 2,000 3,000 3,000 2,000 3,200 นี่เหลือ 1,200 อีกตัวหนึ่ง โอเค ไม่มี ปัง โอ้โห เสียงปืนใหญ่ดังมากครับ ขัดแสง ออโต้มา เหมือนสงครามโลก โอ้โห 2 ล้าน ชนปรึ๊ดเดียว คือหายไปหลายตัว แต่ว่าแบบทีเดียวคือร่วงหมดเลยนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็แค่จะให้มาดูอีเวนต์เพนซิลใหม่ ก็ขอขอบคุณครับ และสวัสดีครับ กับอัปเดตเมื่อคืน และสวัสดีครับ